ต่อ หวานฉ่ำหรือเปล่าเนี่ย ลูกสาวจะเอาไหมสตรอเบอรี่อันนี้อันนี้เชอร์รี่นะคะทุกท่าน เชอร์รี่นะกระปุกละเท่าไหร่ไหนดูก่อน เราต้องดูอันนี้ก็องุ่นนะจ๊ะทุกท่าน โอ้อันนี้ยี่สิบเจ็ดโครนอันนี้สิบห้าโครนนะเชอร์รี่นะ ดิมีนดิมีน <laughs> อันนี้ปลอมมือ ปลอมมือนะจ๊ะทุกท่านวันนี้ กล้วยกล้วยนะคะ โอ้ยผู้บ่าวทำปิญยองจ้ะทำปิญยองเนาะ เอาไหมจ้ะ อันนี้จะเป็นแบบมีรากนะ เราก็ไปตัดรากมันเราก็ไปตัดรากมันแล้วก็ เอาไปหว่านไว้แถวอะไรนะ แถวสนามหญ้าหน้าบ้านเราเนาะถ้ามันขึ้น อันนี้มันจะเลาะมีรากนะอันนี้ก็จะตัดมา ตกแต่งเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะมีสองสีนะ มันก็อร่อยทั้งสองสีนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ แล้วเราจะเอาอะไร เราจะเอาแบบไหน แบบนี้โอ้ยตรงนี้มันก็ไม่สวย ก็ราคาก็อยู่ประมาณสิบแปดโครนนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ จะเอาอะไร อันนี้ก็จะกิน มันไม่สวยอ่ะพี่น้องจ๋า มันต้องขาวจั๊วะกว่านี้อีกเนาะมันจะสวยอันนี้ ทัปเปอร์ ข้าวโพดข้าวโพดก็ ฝักละแปดโครนนะคะทุกท่านเนาะ เราจะเอาอะไรถั่วเหรอ อ๋อถั่วเราก็มีแล้ว หมากเริ่มใหญ่แล้วพี่น้องจ๋า หมากเริ่มใหญ่แล้วเริ่มสิสุกแล้วเนาะ เริ่มสิสุกแล้วเริ่มสิสุกแล้วเดี๋ยวสุกสุกหลายๆนี่จะมาถ่ายเบิ่งเนาะ ถ้าถ้ามันดิบก็จะเป็นสีนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันหึมมันก็จะเป็นสีนี้นะคะถ้ามันสุกจริงๆแล้วมันจะเป็นสีดำนะคะทุกท่านเนาะ ถ้ามันสุกจริงๆก็จะเป็นสีดำนะ ถ้ามันมันขึ้นตามป่าถ้ามันขึ้นตามป่ามันก็จะมีหนามนะคะ อันนี้ ไม่ได้ตัดเนาะไม่ได้ตัดกิ่งที่มันเสียเนาะ ที่มันตายเนาะ ตัดออกไม่ให้มันเกะกะ อืม หญ้านี่อันนี้ก็ขึ้นเร็วเชีย ขึ้นเร็วเชีย อืม ขึ้นเร็ว อีหลี โอ้ยว่าสิย่างพาย่างไปอั่นข้าม ข้ามฝั่งไปทางพุ่นเนาะพี่น้องจ๋า ไปเบิ่งผลไม้เนาะกำลังหลาย กำลังหลายกำลังหลายผลไม้เขาเดี๋ยวพาไปเบิ่งเขาก่อนพี่น้องจ๋า ข้าวแก่หรือยังเขาเจ้าสิมาปั่นหรือยังมาปั่นเอาเม็ดข้าวหรือยัง เอาเห็นชัดบ่พี่น้องคือเป็นจังซี่ มันก็เป็นสะท้อนแสงพี่น้องจ๋า คือจังค่อยบ่ได้ ข้าวโพดซาลิไม่ใช่ข้าวโพดสิ สวยนะคะ สวยเนาะ สวยไหมทุกท่านงามบอ งามบอจ้า เริ่มแก่แล้วโอ้ถ่ายอย่างนี้สวยเนาะบรรยากาศดูฟ้า ท้องฟ้านะ ท้องฟ้านะคะ อือหือ บรรยากาศใช้ได้ใช้ได้ สุดยอด ข้าวก็ออกรวงสวยเชียว งามห่วงเขานะพี่น้องเนาะ ห่วงเขาโอ้ย <laughs> โอ้ย ห่วงเขา เม็ดใหญ่อยู่เด้พี่น้องจ๋า เนาะเม็ดใหญ่อยู่เด้ เม็ดแค้นแขน เม็ดแขนดีคือหยังนี่ จะเป็นเม็ดข้าวแบบนี้พี่น้องเนาะ นี่จะเป็นเอาแล้วไปไหนอ่ะเออนี่ โอ้ยมันมืดเนาะพี่น้องจ๋า นี่มันจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง เม็ดใหญ่อยู่เด้ แต่ละเม็ดเนาะ เม็ดหนาตึบเลยเนี่ย อืม งามงามสีอารามเลยเนาะ มันจะงามไปอีกแบบหนึ่งเนาะตอนเขียวก็งามอีกแบบหนึ่งตอนกำลังกำลังออกรวงก็งามไปอีกแบบหนึ่งอันนี้ตอนแก่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ งามอีดีเดียวกว่าบ่า เดี๋ยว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 จะพาไป เดี๋ยวจะพาไปซื้อของนะคะ ต่อจากนี้ก็จะพาไปซื้อของนะคะ ทุกท่านเนาะซุปเปอร์มาร์เก็ตจ้า